สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily ครับ ตอนนี้รถลุงมาแล้วนะฮะ แต่ว่าลุงไหนขับนะฮะ ใครเป็นคนขับนะฮะ เอ๊ะ มาเดากันนะครับนะฮะ กัปตันคิดว่าเป็นใครขับมาครับ
ผมว่าลุงนุครับ
ลุงนุเหรอฮะ โอ้ ผมว่าลุงพันธุ์หรือเปล่านะ ปกติลุงพันธุ์ขับบ่อยนะฮะ เอ๊ะ แต่ลุงพันธุ์อยู่ที่นี่นะฮะ ลุงจิมหรือเปล่า โอ้ ไม่น่าใช่ อ้าว ลุงนุจริง ๆ ด้วยนะฮะ
ลุงนุครับ
ไอ้หนุ่มหัวแดงนะ
เดี๋ยวดูว่าลุงนุมากับใคร FC
โอ้ นี่นะครับ มาลุ้นกันนะฮะ อ้าว ลงมาแล้วครับ ใครเอ่ย
อ๋อ ลุงนุมากับป้าสา
ลุงนุมากับป้าสา <laughs> โอ้โห เอาแล้วนะฮะ ป้ามาแล้วครับ <laughs> ป้าสานะฮะ <laughs> ป้าสาสวัสดีครับ อ๋อ ทีมงานดำนานะครับ <laughs> เออ
กลับบ้านไปแล้วไป
ดูบรรยากาศนะครับ นะ เป็นป้าสามากับลุงนุนะครับ <laughs> กับบ่าวนุนะครับ กับบ่าวนุ
อันภาษาว่าสิมาถอนกาดำนา ข้อยดำหมดแล้ว ข้อยว่า ไล่ไปว่า ภาษาบ่ต้องมาเด้อลุงเสือ ยกธงขาวแล้ว ข้อยว่า
อ๋อ อ๋อ
น้องปอนก็ไปดำนา
น้องปอนก็เตรียมพร้อมชุดดำนาเรียบร้อย โอ้โห กระเป๋า
ดำนา
<laughs>
ดำนาเสร็จก่อนค่อยลำ
ภาษามันถ่าอยู่เด้อ คือบ่มา
อ่ะ แดจังกึมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พนักงานดำนาเก่งมาก
พนักงานดำนาเก่งจังนะนี่ ขนาดเลยดำนา
พากันดำ
นิ้วหลุดแล้วเนี่ย
จะหลุดไปไหน
เหรอ กัปตัน จ่าเอ็ม
เวลาที่กันห่อ เวลา
หายแล้วนะกัปตันนะคะ
ก็สังเกตว่าผลงานของทีมยูทูบเบอร์เรานะครับ ที่ดำนากันวันที่เราไปให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะครับ ดูไม่ธรรมดานะครับ ดำสวยด้วยนะครับ นะ ก็ไม่ถี่ไม่ห่างเกินไป พอดีครับ พอดีเลย ระยะการปักชำนะครับ วันนี้ก็นู่นนะครับ ลุงเสือนะครับกำลังไถเพิ่มนะครับ อีก 5 ไร่ฝั่งนู้นนะฮะ อ่ะพี่อนุวัฒน์มาแล้วนะครับ
ปกติความสวยไม่เคยเข้าตาเลยนะคะนะ
สวัสดีครับพี่อนุวัฒน์ครับผม
สวยเข้าตา
เออวันนี้เข้าตามากเลย
ต้องดูนานๆหน่อยดูหลายปีนะคะถึงจะเห็นความสวย
ก้าวเขาเป็นเห็นตั้งแต่ข้างในแล้ว
เห็นข้างในเลย
ใช่
พี่ก้าวเห็นทั้งข้างในข้างนอก
<laughs> นะเอาใครมา อ๋อ ครอบครัวพี่แอนเนาะ
พี่แอนก็มาถึงแล้วนะคะกับน้องเฟิร์นเอ้ยน้องเฟิร์นน้อง
นะพี่แอนมากับจ่าเอ็มเนาะ เห็นรถจ่าเอ็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับจ่าเอ็มของเรา
มาถึงนานยังเนี่ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับจ่าครับ
อ๋อ
วันนี้จ่าเอ็มไม่มีชุดหล่อเขาแล้วครับ ไม่ได้รำแล้วครับ
ไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวเป็นตากล้องให้ครับ
เอาเดี๋ยวเป็นตากล้องนะฮะวันนี้คิดว่าเขาเรียกอะไรนะจะเป็นคนดำไหมครับลุงเสือกำลังปั่น
อ๋อภาษาดำไม่ผ่านปีที่แล้วไม่รู้ปีนี้จะได้ดำไหม
รอโอ้
ข้าวล้มหมดเลย
ข้าวล้มหมด โอ้ย <laughs> รั้วของชาติเราดำนาดำนาไม่ผ่าน
ผมไม่เคยทำ
<laughs> ไม่เคยทำเนาะไม่เป็นไร
เอาผ่านเราก็ลุยอ่ะภาษาว่าผ่านเราก็ลุย
ผมว่าสงสัยว่าเราเป็นแผนกแบกก้าดีกว่าพี่เพราะว่าผมก็มีเป็นแผลใช่เป็นแผล
แผนกส่งเนาะ
แผนกส่งก้าดีกว่าให้สาวๆเขาดำเอา
ครับผม
<laughs> เราสามารถใช้ประโยชน์จากอย่างอื่นได้ครับ ช่วยกัน ก็ตอนนี้คือคืนมาก
เอาคือว่าทนายมา
ยังไม่เห็นนะครับ
เอ้าก็เมนซับขาหลอก
อ๋อ
เมื่อกี้ลุงไลฟ์สดบอกทนายอุทัยมาแล้ว
ได้ยิน FC บอก แล้วก็เข้าไปดูในช่องพี่ทนายไออุทัยตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าแกจะมาพร้อมกับหมากไออินทผลัม
ใช่ใช่
น่าจะอยู่ระหว่างเดินทางจากเอ็ม
น่าจะใกล้แล้วนะ
น่าจะมาถึงเราเดี๋ยวเราก็เห็นว่าสังเกตว่ารถแปลกๆก็
เพราะว่าที่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะไม่รู้แกจะไปไหนบ้างอาจจะไปคำชะโนดหรือว่ายังไง
ใช่ ใช่ เดี๋ยวรอดูครับรอดูนะฮะทนายดังมานะครับ วันนี้มาเยี่ยมที่นี่นะครับ ชุมชน
มาแล้วนะครับ
ฮะ <laughs> ไม่ใช่
นายจิมมี่
อ๋อ อ่ะโอ้นะครับ
ไม่ได้มาอาทิตย์
จ่าเอ็มไม่ได้มาที่นึงแล้วล่ะครับโอ้
เฮ้ยสองเนี่ยอาทิตย์เมื่อกี้ไปศรีสะเกษ
อ่านใช่ใช่2 อาทิตย์ละ
ผู้มึงเห็นบ้านตาชาญด้วย
เอ้ยวันนี้ภาษาเตรียมพร้อมนะครับ หาหมวก เออ ภาษาจะรำอยู่ในนา ครับ จะรำอยู่ในนาเลย
กินมาแต่บ้านแล้ว
เออ ครับ กับข้าวเยอะนะครับ วันนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศการรำเด้อพี่น้องนะฮะ นี่ดูน้องมาต่อยน้องไอเดียนะครับ กำลังนั่งเล่นกันนะฮะ อ่ะ มาดู
ไม่ต้องกลัวนะอ่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ เอาแม่มาแล้ว โอ้ยซิ่งรถอย่างเร็วเลย
พี่แอนก็มาแล้วนะ พี่แอนสวัสดีครับ ชุดรำพี่แอนสวยมากเลย
อ๋อ เขาบอกว่าเช้านี้ดำนาก็เลย
เออ
เปลี่ยนชุด ตอนแรกใส่ชุดนางรำแล้วครับ
อ๋อ
เออ ก็เลยเปลี่ยนชุด ก็เลยเขาบอกรอแม่ออฟก่อนว่าจะรำก่อน แต่ที่จริงก็น่าจะรำก่อน รำเสร็จแล้วก็มารับมาดำนา ไม่ต้องขึ้นมาล้างตัวเองไง
ใช่ มันก็จะเหม็นเหงื่อ
มันจะเลอะ
ใช่
เนาะ
ถูก
เออ นะ อันนี้เกี่ยว อันนี้ความคิดที่ดี
ถูกต้อง ต้องรำก่อนดำ
ครับผม
รำแล้วค่อยดำนะฮะ อ่ะ รอดูว่าแม่ออฟจะมาตอนไหนนะครับ
มาแล้วนะคะตอนนี้
นะ สาวน้อยคนนี้เขาไม่รำเหรอฮะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้รำเหรอคะ
ยังมันคือเขาบ่ได้
มันเข้าได้อยู่
เออ จะรำหรือจะดำครับ
หมูกรอบ
ข้าวน่าจะไม่เกิด
<laughs> ข้าวน่าจะไม่เกิดนะ มาต่อยบอกนะ ข้าวน่าจะลอยนะฮะ อ่ะ ก็แซวๆน้องนะครับ ทุกท่านนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ นุกกี้แฟมิลี่ บ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม รอดูนางรำครับ ถ้าแม่ออฟยังไม่มาก็ยังมีการรำนะฮะ อ่ะ ก็รอดูว่าสงสัยเราจะได้ถ่ายคนดำนาก่อน เพราะว่าดำนาจะไม่ พูดง่ายๆพร้อมแล้วก็ลงเลยครับนะ การดำนายิ่งทำแต่เช้ายิ่งดี เพราะว่าแสงแดดอากาศร้อนนะครับ ในฐานะที่แอดอดิศรก็เป็นลูกชาวนานะครับ ก็คือการดำนานี่คือไถเสร็จปุ๊บดำเลยนะครับ จะยิ่งเสร็จเร็วยิ่งดี เพราะว่ายิ่งสายยิ่งร้อนนะครับท่าน ยิ่งสายยิ่งร้อน
ดำนายัง
ยัง ปีนี้คงไม่ได้ช่วยดำ แต่จะช่วยแบกกล้าให้
โอ้ มือนะ โอ้
พอดีตัดกอไผ่แล้วเป็นแผล เพิ่งโดนวันที่ก่อนไปวันขึ้นศาลวันเดียว
โอ้ นะคะ ก็
เดี๋ยวแบกกล้าให้
อ่ะนี่ก็ช่วยแบกกล้าเนาะ
แบกกล้าให้
ถ้าไม่ได้ดำก็แบกกล้าเพราะว่าบาดเจ็บโอ้ก็บาดเจ็บขา
ครับผม
ค่ะ ก็ไม่เป็นไร เอาที่แบบ
ใช่
คนสะดวกนะ
ถูกต้องครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราก็รอค่ะ รอนะคะ